ไงอยู่ลองพูดดิ
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย เห็นไหมพูดได้
เลยไปให้ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิด ยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝี
เลยไป พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
หูหมีเนี่ย หูหมีอยู่ข้างหูหมู หูหมูอยู่ข้างหูหมีสองหูรวมกันจูจีดูดีหูหมีหูหมูเนี่ย
ดูดิดูหัวเราะมันดูไม่ใช่เรื่องดีอ่ะ
ฮะ
ดูหัวเราะมันดูไม่ใช่เรื่องดีอ่ะ
ไม่มันตลกอยู่มันเหมือนถ้าเราพูดได้แล้วเราจะเก่ง เนี่ยเอาหูหมีมาใส่หูหมูเอาหูหมูมาใส่หูหมีหูหมีหูหมู เอาหูหมีมาใส่หูหมู ได้ไหม
พอเถอะ
อยู่ลองสิอ่ะทุกคนลองตามพูดตามผมนะฮะ เอาหูหมีมาใส่หูหมูเอาหูหนูมาใส่หูหมีหูหมูหูหมีเอาหูหมีมาใส่หูหมู ละนองละยองละยะง่ายๆอ่ะ
และนองระยองระยา
ยะลา
ก็อยู่บอกว่าระยา
เขาบอกว่าละยะลาละนองละยองยะลาอ่ะ
และนองระยองยะลา และนองระยองระยา
ยะลา ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กอ่ะ
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่
ชามเขียวคว่ำชามเช้าชามขามคว่ำค่ำชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ
ชามขา ชามเขียวคว่ำเช้าเช้าเช้าแบบไม่
นี่ไงเช้าฟาดผัดฟักเย็น
อยากพูด อ๋ออันนี้ชอบ
ฟาดฟักผัด
เช้า เช้าเช้าฟาดผัดพาเพนชาติผัดผัด
เอาไปเอาไป เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัด
เช้าฟาดผัดพัดเย็นฟาดพัดผัด
ทหารโบกปืนเอ้ยทหาร
ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
เก่งมากยานั้นหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานั้นหมอชิดแก้หิดแก้ฝี
ไม่เอา นี่ไงหมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้ง
ประตูเอ้ยปิดประตูโบสถ์เปิดประตูโบสถ์คืออะไรวะเนี่ย กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งอันนี้ไม่ยาก เอาใหม่ดิ
ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก ตอนเด็กแม่ชอบสอนให้พูดคำนี้ค่ะทหารถือปูนอุ้ยทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
ยายกินลำไยน้ำยายยายอย่าย้อย <laughs>
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลเลย
อ่ะลองไม่มองสิอ่ะ
ยายกินลำไยน้ำลายยายอย่าย้อย เห็นไหม
เดี๋ยวเด็กพูดเลยตลก ลองอันนี้ดิ สำลีขายหวยสำรวยขายสีสำลีเล่นหวยสำรวยเล่นสีอ่ะ
ไม่อยากพูด ไม่อยากเอา
หมอน หมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยมา ลองสิ
พูดเองเลยควร
ลอง
พูดเอง
ฮะ
พูดเอง
หมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอน อ่ะลองดิ
พูดเอง
หมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอ เห็นว่าไม่ผิดไม่ผิด
อีอย่างของเขาอ่ะ
ไม่ผิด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 ทุกคนลองพูดตามนะหมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอน พูดชัดๆเป็นไงเราเป็นคนพูดชัดมันเลยไม่ผิด
เอาพูดเร็วๆอีก
หมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอน หมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอนเออ
เอาอีก
หมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอนเออได้อยู่
เล่นเองอ่ะ
เอาหูหมีมาใส่หูหมูเอาหูหมูมาใส่หูหมีหูหมีหูหมูเอาหูหมีมาใส่หูหมู ยาก
เลือกแต่คำดีๆทั้งนั้น
สำลีขายหอยสำลอสำลีขายหอยสำรวยขายสีสำลี อะไรวะเนี่ยสำลีขายหอยสำรวยขายสีสำสีเล่นหวยสำรวยเล่นปี่ โหยากละ สำรวยขายหอยสำลีขายหอยสำรวยขายสีสำสีสำลีเล่นหวยสำรวยเล่นปี่ พอละพอละพอเหอะมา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  คุยกันขายของดีกว่า
ตลกเกินไปละ
ขายของขายของ